เราจะมาเล่นเกม Minecraft ที่บอกว่าจะมาถ่ายให้ แต่ไม่ได้ถ่ายตอนเที่ยง ก็เล่นกับเพื่อน
กำลังฆ่าแมงมุมอยู่
เพื่อนไม่ได้ถ่ายนะ เพื่อนไม่ได้ถ่าย แต่ตัวเองอะถ่าย กดติดตามหน่อยนะ เจอทั้งสองอันนี้ แป๊บนะ
โอ้ยดูเร็วตาเดี๋ยวก็ออกจากแมปเลย
มีคนเข้าเกมมานานแล้ว
เจ้าของเซิร์ฟไงไม่เข้าเกมก็เล่นเชื่อมต่อก็ไม่ได้
อย่าบอกนะว่าค้างนะ
ไม่ได้ค้าง
นี่ก็เข้ามาแล้วเกมไหมครับ
เฮ้ย
เขาบอกว่ามืดมากเลย
โดดลงไปเลย แม่ขึ้นมาเร็ว
แป๊บนึงมันแลกอยู่
บินขึ้นมาเลย
มันแลกอยู่
นี่บิน
แลกอยู่
เห็นไหม
เอาโทษนะแป๊บเดียวเรายังไม่ได้เข้ามังกรก่อนไอ สต็อป นี่ก็กลับมาต่ออีกนะแป๊บนึงเข้าอยู่เพื่อนทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้
ก็บินเลย
เพื่อนกำลังไปหาเกาะสงสัย อุ้ย ยิงธนูมั่วเสียเลย
ไหนพี่แม็กอะ
แป๊บนึงนะนี่ไงเกิดที่เกาะพอดีเลยอะ
เห็นไหม
บอกเขาละ
เบ็ดแม่เลือกกาซ่อน
ว่ามาเกาะเดิมเกาะของเราเองงั้น เกาะที่มีไม้อะ
ย้ายบ้านดีกว่า
แล้วนี่ไงเกาะของเรา
ลงมาแล้ว
นี่ไงเกาะเรา นี่คือเกาะเรานะ
ขึ้นย้ายเกาะ ขึ้นย้ายเกาะแล้ว
นี่เกาะเดิม เนี่ยเกาะที่มีไม้มาต่อ
ไหนวะ
ไม่ได้ดูแมวตัวเองเลยเนี่ย
ไหนวะ
เกาะวาบมาจ้ะ
ที่เกาะพี่ที่เกาะผักบุ้งมัน แต่ว่ากลายเป็นเกาะเพื่อนแล้ว
บอกว่าไม่เล่นแล้วอะ พอดีเพื่อนอีกคนนึงไม่เล่นแล้วน่าเสียดาย แต่ก็ชอบเล่นดาแบบเนี้ยมันสนุกดี
นี่กลับเป็นเกาะของเพื่อนแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ขับมาเลยแล้ว
ขอ สร้างดินให้เสร็จก่อน ไหนวะ
ขอดูคุณสนาแป๊บนึง
เบามาก คิ้วคืออะไรอะ คิ้ว ไม่ใช่อาหาร
เมื่อกี้หลุดออกจากแมป
นี่เอามา64อีกแล้วก็อีก64ไม่ใช่เห็นนี่อีก64อีก64อีก มาเยอะๆเนี่ย บินได้ไหมวะ เอาล่ะมา
ชิงดาบไปดีกว่า
จุ๊บ บินได้ไม่รู้บินจะไหน พวก monster จะได้เกิดหน่อยถ้างั้นไม่มีอะไรอยู่
ทำไมพี่แม็กไม่บอกเทคนิคเขาในการบินการวิ่งอ่ะ
ฮะ
ทำไมพี่แม็กไม่สอนเทคนิคเขาอ่ะ
ก็บางทีคนบางคนเขาก็รู้หมดแล้วเพราะก็รู้เพราะก็โหลดมาไม่รู้กี่ปีได้แล้วไง
อ๋อ
บางคนก็ยังไม่รู้
กลายเป็นม้าไฟกลายเป็นม้าทองแล้วดิ ใช่ไหมกลายเป็นม้าทองแล้ว
ภาพเองแสบเกินสงสัย นี่ก็สร้างต่อ พอดีเพื่อนอีกคนอยู่ไหนก็ไม่รู้ สวัสดีเพื่อนบ้านอยู่ไหนเนี่ยเพื่อนบ้าน ยังไงเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านฆ่าหมา เพื่อนบ้านใจร้ายเพื่อนบ้านฆ่าหมาด้วย ฆ่าเป็นชาติแล้วไม่ตายหรอกทั้ง
ฆ่าให้หน่อยดิ
ทำไมมันไม่ตายอะหมาเป็นอะไรนี่
เลือดมันเยอะเรา
โอ้โหเอ็งดูเลือดมันแล้ว ทำไมเอ็งปรับให้มันเยอะแบบนี้คะ เอ็งทำอะไรกับมัน What is ขึ้นทีนี่แหลกเลย
ใครทำประตูตายวะ
ค่ะทำไมเอ็งตาย ฉันจะฆ่าแก เอ็งอย่าเข้ามานะอันนี้ต้องใช้ยาพิษแล้วสงสัย ต้องใช้ยาพิษของวิเทอร์
ขอบคุณนะ
ต้องบินหนีตัว
วิเทอร์
ม้าไม่ยอมตายอ่ะ บินหนีก่อน
ช่างเถอะพี่แม็กช่างเถอะ มันติดยา
เอาไว้ทำไมยังติดยาเราโยนใส่ม้านุ เราก็ติดเหมือนกันเลยอ่ะทำไมเดียว
นี่บ้านใครนี่
บ้านเรา
บ้านเพื่อนไม่ใช่เหรอ
มาเอง ทำไมเลือดเยอะแบบนี้นี่
พี่ไม่กันมั่วเขาวะ
ที่ไม่ใช่บ้านเพื่อนกับบ้านพี่แม็กรวมกันเลย
ทำไมมาอยู่บ้านเราอยู่
นี่บ้านเพื่อนไม่ใช่เหรอ
บ้านเรา เอาใครฆ่าเราอีกนี่เจ้าม้าบ้าอุ้ยรำคาญม้านั่นมากเลย
ไม่ขอย้ายเกาะเกาะนี้ก็แล้วกันถอนหญ้าก่อนดีกว่า
เกาะแหลกมากเลย ยังไงเกาะแสนสุขของเรามาอยู่ต่อ โอ้ my ตื้อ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  อ้าวอ๋อนึกว่าดากอนซิตี้หาย เราต้องหา อันนี้มาก่อน โอเคทำไม่เสร็จอีก ต้องสร้างหญ้าเสร็จก็คณะมาอยู่เกาะเดียวกับเราดิ
อยู่คนละเกาะนี่แหละ
จะได้มา
ไม่อยู่เกาะเดิมไม่ไหนดีละ
เดี๋ยวดินก่อน
พี่แม็กอยู่เกาะเดียวกับเพื่อนดิ สาม
โรสาสร้างดินหน่อย
บ้านท่านอยู่ดีกว่าพี่แม็กอีกอะอยู่ดีกว่า
บ้าโอเคแล้วก็สร้างเกาะกันต่อ เกาะเล็กเกินไม่ชอบ ไม่ได้ขยายหรอกอันนี้มาเป็นที่ทำให้ไอ
จระเข้กินเลยไหม
สัตว์เกิดอะ ไม่ได้สัตว์ที่แปลว่าคำหยาบนะสัตว์ที่
มาผิดทางอีกแล้ว
เพื่อนเลี้ยงโกเลมชาวบ้านไว้ดีกว่าหนึ่งตัว
เออถูกแล้ว
ไม่ได้สัตว์ที่เป็นไอ คำหยาบนะ เป็นสิ่งมีชีวิต
คือ
ม้าแกะอะไรพวกเนี้ย
เพื่อนเลี้ยงโกเลมไว้
เพื่อนอีกคนสร้างโกเลมนะ
อยากรู้ว่าเลยถ้าโกเลมถ้าเอาแกะมาหนึ่งตัว
โกเลมไม่ฆ่า
มันไม่ฆ่าเหรอ
มันฆ่าแต่พวกไอ
หัวหาย
สิ่งที่ดุร้าย เราก็ยังฆ่าเลยหากว่าไปตีมันอะ
ฮะ
มันยังฆ่าเราเลยหากว่าพวกเราไปตีมันอะ
ถ้ามันทั้งฆ่าเราเลยเหรอถ้าเราไปตีมันอะ
สร้างต่อ
จริงเหรอ
เกาะเล็กจิ๊ดจิ๋วอะ
โกเลมเลือดเยอะไหมอะ
ได้เยอะ100ดาววิเทอร์ได้อะ วิเทอร์ก็ประมาณไม่รู้ แต่จำได้100เหมือนกัน
เอาใช้ดาบนี่ตีนึงก็ตายแล้วโกเลม
ดาบเองแรงไง
ดอกไม้ตีไปแล้ว
แต่ธนูเรากระเด็นไปนู่นเลยนู ตอนนั้นไม่น่าเล่นธนูกันเลยไอ้กระเด็นไปไหนโลกไหนก็มัน
แม็กแล้วที่ใส่เสีย
ออกจากโลกด้วย
ก็มันค้างเรามาโทษเราแบบนี้มันก็ไม่ได้นะเองนั้น
เลี้ยงอะไรดีวะ มันต้องหิมะไหม
เลี้ยงบ้านเองเดี๋ยวพอฝนตกก็ตายแล้ว
เอาอะไรดีอะ
ไม่ต้องเอาอะไรหรอกคิดดีๆ พอ creeper เกิดอะ
เอาอันนี้ดีกว่าไอตัวปลานี่ดีกว่า
นะ อ๋อไอตัวที่ยิงเลเซอร์ใส่เราใช่ไหมอ่ะ
คือตัวอะไรคืออะไรวะ
ผู้พิทักษ์
ผู้พิทักษ์จำบ่ได้
เอามาเลี้ย งให้เองตายใช่ไหม
มันไม่ฆ่าเรา
ไม่ฆ่าเราบ้านเองเลยไม่เคยเล่นไมน์คราฟหรอ มันมีปราสาทด้วยตัวนั้นอะ
เล่นอะไรดีอยากเรียกไหนดีวะ
ต้องเลี้ยงอะไรหรอกที่ดี เลี้ยงแมวยังน่ารักกว่า
แรกเราเก่งนะได้รอยแปะซ่อง
เก่งเพียงแม็ก200ว่าจำได้ไหม
จำได้
เกาะเริ่มใหญ่ขึ้นอ่ะ เจ๊
โอ้ยเหนื่อยแล้ววะ
เราให้สัตว์เกิดก่อน ทำไมตั้งบล็อกไม่ได้ มันก็ตั้งไง
เอานี้สัก10 ตัวก็แล้วกันโอ้โหเต็มบ้านเพื่อนเลย ดูดิ
หัวเห็ดเหรอ
ใช่
เรารู้จักเจบิดหรืออะ ตึ๊บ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 
ให้เนื้อโคตรเยอะเลยอ่ะ
ก็เองใช้ดาบมันใช่ไหมล่ะ
ใช่
ว่าแล้ว ดินจำหมด เอาดินแค่นี้ เดี๋ยวสร้างเครื่องปั๊มเขาว่าสตูนด้วย สร้างไม่เป็นจำไม่ได้แล้ว
โหหนังงัวโคตรเยอะอะ
สร้างต่อ
ได้ตั้ง125เนี่ย
สร้างต่อสร้างต่อ เอาไม่มีไม้อีก หาไม้เอานะ กลัวอยู่ไหนวะ
โอเค
นี่ไงหัว
ได้เนื้อโคตรเยอะเลยอะ
อันนี้ทิ้งได้ไหม ก่อนเราโคตรใหญ่เลยตอนนี้ โอ้ยดินมาจากไหนอีก
เหมือนเป็นเล็ก
ทำไมดินมาจากไหนก็ไม่รู้
ดูดิเนื้อโคตรเยอะ ถ้าแม่ขิวมา
เพื่อนอยู่เกาะนู้หาตั้งนานนึกว่าอยู่ไหน
เพื่อนเหรอ ถ้าแม่ขิวมาบ้านเพื่อนได้
ก่อนที่ดูอย่าลืมกดไม่โอ้
บ้านที่แม็กพัง
creeper เกิดหน้าบ้านนี่คืออะไร What's this Frankies
เลือดเพื่อนเหลือ9อะ
เอ๊ะเอาไงเนี่ยเอาไงอะครับ
เลือดพี่แม็กเหลือ9
เอาไง
เลือดใครเหลือ9วะ
แปลว่า เราไม่ได้อยู่บ้านเดิมนี่หว่า
ลูกงูมันอยู่ในบ้านเพื่อนได้ไง
อย่านะไม่เอาแล้ว creeper เราไม่เล่นกับเอง เดี๋ยวหาทอดมาก่อนนะ
พี่แม่ขอปลาหน่อยได้ไหม
ปลาอะไรหรอ เสกก็ได้
โอ้นะลืมสอนนึกว่าเล่นแบบผักบุ้ง เติมไปเลย ใส่แมวก่อน
ไฟไม่ได้ช่วยอะไรเลยสงสัย อย่าเกิดอีกกันตอนนั้นเกิดตรงหน้าพอดีเลยอัน creeper เอิดมากเลย
อะไร
creeper
พี่แม่เอาแมวไหม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีบ๊ายบาย